พระวิญญาณรัชกาลที่ 3 เรื่องหลอนพระที่นั่งจักรีเห็นกันทั่วทั้งมหาดเล็กเจ้าจอมเจ้าฟ้า ภาพ ท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทภาพถ่ายเก่าสมัยรัชกาลที่ 5 เรื่องหลอนที่ซุบซิบกันของคนในรั้วในวังตั้งแต่อดีต คือเรื่อง พระวิญญาณรัชกาลที่ 3 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทซึ่งเห็นกันทั่วทั้งบรรดามหาดเล็ก เจ้าจอมในรัชกาลที่ 4 และเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถครั้งยังทรงพระเยาว์ อเนกนาวิกมูลศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์พ.ศ. 2563 เล่าเรื่องดังกล่าวในหนังสือผีไทยโดยอ้างที่มาจากหนังสือของพระอมรฤดี อเนกสันนิษฐานว่าคือนาถบุญญเกียรติ ซึ่งกล่าวถึงพระวิญญาณรัชกาลที่ 3 โดยระบุชัดในคำปรารภของหนังสือว่า ข้าพเจ้าทราบจากบุคคลที่มีบรรดาศักดิ์สูงควรเชื่อได้ พระอมรฤดีรับรองว่าคนที่รับราชการอยู่ทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในทราบเรื่องนี้ดี แต่เป็นเรื่องซุบซิบปกปิดมานาน สมควรเปิดเผยได้แล้วจึงขอเล่าตามที่ทราบมาดังว่า ข้าพเจ้ารับรองว่าเรื่องนี้คนเก่าๆที่รับราชการอยู่ทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในทราบเรื่องดี จึงขอให้ผู้อ่านพิจารณาด้วยความปราศจากอคติ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง และเป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าคิดแล้วคิดอีกหลายครั้งหลายหนมันเกี่ยวกับการต่ำสูง เป็นเรื่องที่ซุบซิบปกปิดกันมาเป็นเวลานานหนักหนา สมควรที่จะเปิดเผยได้แล้ว ในที่สุดก็ตัดสินใจเขียนตามเขาเรื่องที่ทราบมา เรื่องเกิดบนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท กล่าวคือมีผู้เห็นพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 สวรรคตพ.ศ. 2367 แล้วนำมากระซิบกระซาบกันภายในพระราชฐาน บางคนเห็นทรงยืนข้างพระทวาร ประตู ห้องพระบรรทมทรงยืนเท้าสะเอวหน้าพระบัญชร หน้าต่าง หรือพระราชดำเนินไปตามเฉลียงท้องพระโรงแล้วทรงหายพระองค์ไป คนที่เห็นทุกคนให้การตรงกันว่าทรงพระภูษาแดงลอยชายปราศจากฉลองพระองค์ เสื้อ ทุกครั้งและเมื่อได้ประสบก็หลับตาหมอบกราบด้วยความกลัวจนตัวสั่นสะท้านไม่กล้าร้องโวยวาย ภาพ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ตัวอย่างผู้ที่เคยเห็นคือคุณท้าวโสภานิเวศ เล็กนนคร เจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 แต่ไม่มีพระราชโอรสและพระราชธิดา เมื่อรัชกาลที่ 4 เสด็จสวรรคตแล้วยังรับราชการต่อจนถึงรัชกาลที่ 6 พ.ศ. 2448 รัชกาลที่ 5 พระอมรฤดีเริ่มเข้ารับราชการในกรมมหาดเล็ก เวนศักดิ์เมื่อคุณท้าวได้ทราบว่าพระอมรฤดีเป็นหลานของน้องชายท่าน จึงเล่าเรื่องให้ท่านฟังเมื่อพ.ศ.
2450 ซึ่งมีงานเฉลิมสิริราชสมบัติรัชกาลที่ 5 มีมหรสพมากมายในพระนคร คนทั้งหลายแห่แหนกันมาดูอย่างล้นหลาม คุณท้าวก็ได้ออกมาชมโคมไฟด้วยเมื่อข้าหลวงที่ตามท่านออกมากลับไปแล้ว จึงได้เผยประสบการณ์ลึกลับแก่พระอมรฤดี คุณท้าวเล่าว่ามีคืนวันหนึ่งเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเข้าที่พระบรรทมแล้ว ตัวท่านเองนอนอยู่ในมุ้งกลางท้องพระโรง หน้าห้องพระบรรทมพร้อมข้าหลวงอื่นรวม 8-9 คน เมื่อเข้านอนเรียบร้อยพอจะเคลิ้มเคลิมก็ได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกก คล้ายคนเอาไม้เท้าหรือวัตถุอะไรเคาะกับพื้นกระเบื้อง จึงมองหาว่าต้นเสียงมาจากไหน จากนั้นท่านก็ถึงกับตกตะลึงตัวแข็งขนลุกซู่เมื่อเห็นร่างหนึ่งมีลักษณะอ้วนล่ำใหญ่ นุ่งผ้าแดงลอยชายหันหลังมาทางที่ท่านนอนอยู่และกำลังเดินเลี้ยวไปทางหอประชุมแล้วลับหายไป ท่านย้ำอย่างแน่ใจกับพระอมรฤดีว่า เป็นองค์รัชกาลที่ 3 อย่างแน่นอน คนต่อมาคือนายรอดไกรฤกษ์ซึ่งภายหลังได้เป็นพระสุนทรและนับถือพระอมรฤดีเหมือนพี่ชาย ก็เล่าเรื่องให้พระอมรฤดีฟังครั้งมีโอกาสได้อยู่หมู่เวรยามด้วยกัน เมื่อราวพ.ศ. 2456 ถึง 2457 ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ซึ่งช่วงนั้นประทับในพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท นายรอดเล่าว่าคืนหนึ่งตนได้เจอกับบุรุษผู้หนึ่ง ร่างอ้วนใหญ่นุ่งผ้าแดงลอยชายเดินช้าๆแล้วก้าวเท้าหายเข้าไปทางห้องทรงพระอักษร ตอนนั้นไม่รู้ว่านั่นคือองค์รัชกาลที่ 3 แต่เข้าใจเองณขณะนั้นว่าต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง สุดท้ายได้แต่ปกปิดเรื่องนี้ไว้ ไม่ได้ปริปากอีกเลย อีกเรื่องที่พระอมรฤดีเล่าคือเย็นวันหนึ่ง ฝ่ายในได้เชิญเสด็จอุ้มเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถหรือทูลกระหม่อมเล็ก มายังห้องขนาดใหญ่ซึ่งมีพระบรมรูปพระเจ้าแผ่นดินทั้ง 5 รัชกาล เพราะเหมาะสำหรับทรงพระสำราญในการกระโดดโลดเต้นหรือเล่นซ่อนหา โดยขณะนั้นทูลกระหม่อมเล็กพระชนมายุเพียง 5-6 พรรษาเท่านั้นยังไม่ได้โศกัน โกนจุกด้วยซ้ำ แล้วเรื่องราวชวนขนลุกก็เกิดขึ้น ขณะที่ทรงพระสำราญในการเล่นซ่อนหากันอยู่นั้น เป็นเวลาเกือบเย็นค่ำแล้ว ขณะทูลกระหม่อมเล็กทรงกำลังเที่ยวค้นหาคนอื่นก็ทรงเห็นใครคนหนึ่งเข้ามา จึงเรียกมหาดเล็กให้ช่วยจับตัว พวกมหาดเล็กพากันปูพรมเที่ยวค้นหากันให้วุ่น ปรากฏว่าหาจนทั่วก็ยังไม่เจอใคร จึงถามถึงรูปร่างของคนผู้นั้น ทูลกระหม่อมเล็กทรงบอกว่าอ้วนๆใหญ่โตนุ่งผ้าแดงเดินหายเข้าไปทางห้องมุกตะวันออกที่เป็นห้องสำหรับจัดรับแขกเมือง พอพระองค์ทรงเดินไปถึงพระบรมรูปของรัชกาลที่ 3 ก็ทรงหยุดนิ่งแหงนเพ่งมองรูปอยู่อึดใจใหญ่ แล้วทรงอุทานพร้อมชี้นิ้วไปยังพระบรมรูปนั้น รับสั่งอย่างเด็กๆไร้เดียงสาว่า นี่แน่ อีตาคนนี้แน่ พวกมหาดเล็กเข้าใจเรื่องจึงรีบเชิญเสด็จกลับไปส่งยังฝ่ายในทันที มิให้ทรงรับสั่งอันใดอีก ภาพ ซ้ายไปขวา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถและพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าบุรชัชชัยยากร เมื่อสมเด็จพระพันปีหลวง สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงทราบก็ทรงรำพึงว่าพวกเด็กๆไปวิ่งเล่นกันอึกทึกเป็นที่กวนพระราชหฤทัยหรือจะทรงระลึกถึงลูกๆหลานๆอย่างใดอย่างหนึ่งเลยแสดงพระองค์ให้ปรากฏออกมาจึงทรงจัดพวงมาลัยและธูปเทียนส่งให้ข้าหลวงออกมาขอพระราชทานขอขมาอย่างเงียบๆไม่ให้ข่าวนี้แพร่งพรายเรื่องก็ถูกปกปิดตลอดมาทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน เรื่องดังกล่าวพระอมรฤดีได้ฟังจากพระยานิพัทธราชกิจ อ้นนอนพันลบ ผู้ช่วยจางวางมหาดเล็กในรัชกาลที่ 5 และหลวงเสวก วัชรี สงวนบุญยเกียรติ ทั้งคู่รับราชการในสำนักของพระพันปีหลวง และเป็นข้อความตรงกัน เหล่านี้คือเรื่องราวพระวิญญาณรัชกาลที่ 3 ในหนังสือของพระอมรฤดี ส่วนผู้อ่านจะเชื่อถือหรือไม่ประการใดนั้น ขอให้พิจารณาด้วยวิจารณญาณ